พลพรรคนักปรุง plus
ในการทำแป้งเครปสูตรนี้เราก็จะมีส่วนประกอบของนี่ครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับมีน้ำตาลทรายเนี่ยฮะเราใส่ลงไปได้เลยนมผงนะครับอันนี้ผมใช้เป็นหัวนมผงเลยตามด้วยเกลือครับผม นอกจากนั้นนะครับส่วนประกอบของเหลวเราก็จะมีน้ำสะอาด ไข่ไก่สามฟอง เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลานะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่จะทำให้แป้งเครปของเราสูตรนี้ครับมีความหอมของนมที่เข้มข้นหอมนุ่มอร่อยยาวนานนั่นก็คือนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟาลคอนนมตัวนี้เป็นนมคืนรูปปรุงแต่ง sterilize นะครับนั่นหมายความว่าเขาสามารถอยู่ในกล่องแบบนี้โดยไม่ต้องแช่เย็นนะครับถ้าเรายังไม่เปิดใช้ได้ระยะเวลานานทีเดียวครับหลังจากที่เราเปิดใช้เราค่อยใส่ลงในตู้เย็นนะครับและด้วยรสชาติและความหอมของนมที่เข้มข้นนะครับทำให้นมข้นจืดตัวนี้สามารถปรุงอาหารก็ได้ขนมหวานก็ได้หรือเครื่องดื่มก็ได้ครับเราจะตวงนมตัวนี้นะครับออกมาสองร้อยมิลลิลิตรครับผมใส่ตามลงไปครับนอกจากส่วนประกอบตรงนี้แล้วอย่างเดียวที่เราจะมีเหลือเนี่ยนะครับก็คือตัวเนยซึ่งเนยสูตรนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นเนยละลายครับแต่ก่อนที่เราจะใส่เนยละลายลงไปนะครับเราจะผสมแป้งทั้งหมดให้เข้ากันดีก่อนแล้วก็พักไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับเพื่อให้แป้งเนี่ยทำงานครับหลังจากที่เราพักแป้งไว้สิบห้านาทีนะครับละลายเนยแล้วก็ใส่ตามลงไปครับปั่นอีกครั้งให้เข้ากันดี อุ่นกระทะให้ร้อนดีนะครับ ใส่แป้งเครปของเราลงไป กรอกกระทะนะครับให้แป้งคุมกระทะทั่วๆดี พอแป้งเครปของเรานะครับผิวหน้าแห้งดีแล้วนำออกจากความร้อนครับคว่ำลงครับ แล้วก็ย้ายแป้งเครปนะครับมาวางไว้บนจานที่รองด้วยกระดาษ คลุมด้วยกระดาษอีกแผ่นครับให้แป้งไม่แห้งนะครับทำซ้ำครับผม เอาละครับ เราก็จะได้ตัวแป้งเครปค่อนข้างเยอะมากนะครับแป้งเครปส่วนที่เขาเป็นขอบๆอะครับเพื่อนๆที่มันจะมีลักษณะบางๆนะฮะถ้าเผื่อสมมุติว่าเราทิ้งที่อุณหภูมิห้องมันจะกรอบแล้วมันก็จะแตกนะครับเป็นขุยๆดังนั้นผมจึงเอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยแปะเอาหน้าไว้นะครับเพื่อให้เขาเหมือนว่าไม่ระบายความร้อนดังนั้นก็คือว่าตัวแป้งขอบๆที่บางๆนะครับก็จะนุ่มลงนะครับแล้วก็ไม่แตกนะครับเอาละแป้งเครปของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องคอยให้แป้งเย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับซึ่งใช้เวลาไม่นานประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองนั่นหมายความว่าระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็มาทำตัวไส้ครีมชีสของเราได้เลยครีมชีสของผมผมนำออกมาพักที่อุณหภูมิห้องให้นุ่มนิดหนึ่งนะครับเราใส่น้ำมะนาวเลมอนลงไปครับ ถ้าใครไม่มีมะนาวเลมอนมะนาวบ้านเราก็ใช้ได้นะครับแต่เราอาจจะลดสัดส่วนลงนิดนึง หลังจากนั้นนะครับใช้พายยางกดนะครับผม ให้เขาอ่อนตัวลงครับ ครีมชีสของเรานุ่มดีแล้วนะครับมันก็จะผสมกับคัสตาร์ดได้ง่ายขึ้นสูตรนี้เราใช้เจลาตินสามแผ่นนะครับแช่น้ำให้นุ่มดีก่อนครับ ไข่ไก่สองฟองครับแต่เราใช้แต่ไข่แดงนะครับตีไข่แดงกับน้ำตาลทราย ตีให้ไข่แดงมีสีที่อ่อนลงเล็กน้อยนะครับ ใส่แป้งข้าวโพดตามลงไปตีให้เข้ากันครับ ใส่น้ำสะอาด นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟาลคอนหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากันดีแล้วนะครับเสร็จแล้วก็นำมาตั้งไฟครับ กวนให้ส่วนผสมสุกและข้นดี หลังจากที่ส่วนผสมนะครับ ข้น แล้วก็เริ่มเดือด เราคนต่อประมาณยี่สิบวินาทีครับ นำส่วนผสมออกจากความร้อนนะครับ คนให้คลายความร้อนเล็กน้อย นำเจลาตินที่เราแช่น้ำไว้จนนุ่มดีแล้วทั้งสามแผ่นนะครับใส่ตามลงไปครับ ความร้อนของคัสตาร์ดนะครับจะทำให้เจลาตินละลาย หลังจากนั้นเรานำส่วนของครีมชีสที่เราคนให้คลายตัวไว้ใส่ตามลงไปครับคนให้เข้ากันดีครับ พอคนให้เข้ากันแล้วนะครับเราจะทำให้ตัวคัสตาร์ดที่มีรสชาติของครีมชีสของเราเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับด้วยการถ่ายใส่ชามผสมอีกชามนะครับแล้วก็นำไปหล่อในชามน้ำเย็นให้เย็นตัวลงครับ เหตุผลที่เราต้องทำให้เย็นลงก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำให้คัสตาร์ดครีมชีสตัวนี้ มีลักษณะเนื้อสัมผัสที่เบาลงนะครับโดยการตีวิปครีมขึ้นมาแล้วก็นำไปตะล่อมนะครับในการตีวิปครีมนะครับวันนี้เราใช้วิปปิ้งครีมของโฟร์โมสนะครับเราจะใช้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับหรือว่าหนึ่งถ้วยตวงนั่นเองครับ ใส่ลงไปทีละครึ่งครับ มูสรสชาติครีมชีสนะครับเนื้อเบานุ่มของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้แป้งเครปก็เย็นลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา layer เขาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นสักประมาณสองชั่วโมงนะครับให้เจลาตินเซ็ตตัวดีก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ วันนี้พลปาดตัวมูสค่อนข้างหนานะครับ ก็เลยจะมีแป้งเหลือเล็กน้อยเราก็สามารถเอาไว้ทำเมนูอื่นๆได้นะครับสำหรับตัว Crepe Cake ของเราตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปแช่เย็นประมาณสองชั่วโมงครับให้เจลาตินเขาเซ็ตตัวดีครับ เพื่อตอกย้ำความเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเครปเค้กเราก็จะแต่งหน้าด้วยบลูเบอร์รี่ filling ครับ เยอะน้อยได้ตามความชอบของเราเลยนะครับ ตัวชั้นก็จะสวยงามมากเพราะว่ามีเจลาตินในการช่วยเซตตัวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติเอาใจคนที่ชอบทานบลูเบอร์รี่ชีสพายนะครับลองเปลี่ยนจากรูปแบบของพายมาเป็น Crepe Cake ดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ